Meditation คุณจะยืนยังไงก็ได้เอียงคันยิงก็ได้
เอาสบายสบาย
คือคือเอาความถนัดของตัวเองเป็นฐานเพราะมันไม่จำเป็นที่จะต้องปล่อยคันตกแบบคัน barebow หรือคัน recurve
เออเห็นเขายิงแล้วก็เอามืออย่างเงี้ยมันตกไปทำไมอ่ะ
อันนั้นมันเป็นการถ้าถ้าเป็นคัน recurve เนี่ยมือเขาจะไม่จับคันเลยนะครับเขาจะจับคันไว้แค่นี้ แล้วตรงนี้ก็จะมีเชือกล้อง แล้วก็จะมีตัวถ่วง คือเขาจะไม่คือเขาจะพยายามแตะต้องคันให้น้อยที่สุด
อัน คือเอาง่ามมือดันไว้เท่านั้นเอง
ดันไม่เฉย
ดันไว้เฉยๆอ๋อเวลายิงมันถึงต้องตก
ดันให้แค่นี้เนี่ยดันให้แค่นี้ พอจะยิงตัวถ่วงน้ำหนักมันจะทำให้คันธนูตกลง
อ๋อ
แกว่งเหมือนกับลูกตุ้มนาฬิกา
ไปเห็นบางคนยิงธนูไม้อย่างเงี้ยแล้วทำอย่างเงี้ยผมก็เลยงง
อันนั้นมันเป็นเรียกเรียกว่าสไตล์ ตุรกีและเรียกว่าการทำคัตทรา
ๆก็มีอยู่ใช่ไหมมีวิธีอยู่
มีครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูทำคัตทรา ทำคัตทราคัตทราจะต้องใช้นิ้วโป้งยิง ทำคัตทราคือทำแล้วยิงไปปุ๊บ
มีกดลง
เนี่ยออกมาอย่างเงี้ย ทำคัตทรา
อ๋อ
ตุรกีก็เชื่อว่ามันเร่ง speed ลูก
จังหวะสุดท้ายที่มือมันงอลงอย่างเงี้ยเหรอ
พอปล่อยปุ๊บ เขาจะผลักเหมือนกับผลักคันนี้
เหมือนยิงหนังยิงหนังสติ๊กดิ
เหมือนกันเลยผมถึงว่า
ถ้าตุรกีเนี่ยนะ
ตุรกีของของของจีนก็มีจีนเรียกว่าทำหวางจู่ พอปล่อยคันปุ๊บเขาจะสะบัดให้คันปล่อยคันแล้ว
นิดนึง
ไม่นิดนะครับไปอย่างนี้เลยอ่ะ
อ๋อคันพลิกอีกด้านหนึ่ง
พลิกไปอย่างนี้เลยเรียกทำหวางจู่
อืม
โอ้มีเทคนิคมากมายมหาศาล ถ้าถ้าเป็นคันญี่ปุ่นเขาจะสะบัดให้คันไปข้างหน้าเลยเรียกว่าเทโนอุจิ ปุ๊บ โหคราวนี้ดูคลิปสนุกขึ้นเยอะแล้วนี่ เคยดูหนังเกาหลีเรื่องนึงไหมครับสงครามธนูพิฆาต
<laughs> ไม่ได้ดูครับ
ไปหาดูเลย
สงครามธนูพิฆาตหนังเกาหลี
สง
อันนี้ใส่
ครับ
หนังเกาหลี
แบบนี้ถูกไหม
ออปป้ามาครับ
ครับอ่ะมือดันขึ้นมาอีกมือสูงขึ้นมาอีกนิดนึง
ดิวลองเปลี่ยนเป็นธนูที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะน่าจะเป็นเมตรเศษ
อ่านั่นแหละครับ
เมตรสี่สิบ
เมตรยี่สิบตรงนี้
เมตรยี่สิบอ่า
อ่ะลองดูครับทำแบบที่ผมบอกอ่ะ
เป็นธนูที่อาจารย์หนูใช้ยิงประจำนะ
นะลูกกลุ่มลูกลงมาแล้วเห็นไหมครับ ต่อต่อ ยิงให้ครบเซตโดยที่ ไม่ไปมองอย่างอื่นหรือเรื่องอื่นเลย จนกว่าจะครบเซต
จำอันนี้ไม่ได้อะมองยังไง
ตรงน็อกเนี่ยมันจะมีขีดเห็นไหมครับ เอานิ้วลงเนี่ยเอานิ้วลูบดู อีกด้านหนึ่งจะไม่มี ด้านหนึ่งจะไม่มีขีดเอาด้านที่มีขีดเข้าหาตัวเสมอ เพราะฉะนั้นมืดเราก็ใส่ลูกถูก หลับตาเราก็ใส่ลูกถูก เห็นไหม มือขึ้นมาอีกอ่านั่นแหละครับ
นี่ไงโดนแขนแล้ว
โดนไหมเจ็บไหม
ท่าเนี้ย
เจ็บไหม
ยกคันธนูสูงไปเหมือนที่อาจารย์หนูไป
เอ่ อวางแขนผิด
อืม
ไม่ไม่เจ็บเท่าไหร่
ไม่ไม่ โดนทุกคนนะครับนักแข่งธนูสากลเขาจะต้องใส่ arm guard
โดนตีแขน
ครับ
แล้ว
arm guard ถ้าเป็นถ้าอยากเอาเทพแบบ tradition ปลอกแขนหนังเราดูหนังจีนใช่ไหมครับ
อ่า
พวกพวกนักพวกจอมยุทธเขาต้องใส่ที่พวกนั่นหุ้มแขน
ที่รัดแขนเลย
นี่แหละ
อ
นี่แหละมันมีเหตุเสมอทุกอย่างมีต้นเหตุแต่เราไม่เคยรู้เท่านั้นเอง
๋อ อ๋อ ว่าทำไมเขาแต่งตัวอย่างนั้น
ใช่เขามีต้นเหตุเขามีสายเขาไม่ได้ว่าเขาแต่งตัวมั่วๆนะ ที่ ที่ลูกมันหลุดเพราะโหนาน ดึงปื๊ดมันปล่อยเลย ไม่ต้องไม่ไม่ต้องเล็งอย่าพยายามเล็งมันไม่มีอะไรให้เล็ง
นี่ไง
โดนเลย อันเนี้ยถ้าเป็นพวกพวกผมเขาเรียกว่าคุณได้เซ็นสัญญากับวงการธนูแล้ว
อันนี้คือลูกที่สอง
ใช่เพราะว่าเราบิดแขนเข้ามาอย่างนี้มากไง
ธนู tradition ครับ
เห็นไหม เราบิดแขนเข้ามามากมันก็เลย
วิถีแห่ง tradition
เข้าตัว
ทีนี้ลองยิงสบายเลยนะดึงแล้วก็หายใจเข้าแล้วก็
สร้างจังหวะ
ปล่อยอ่า
ดึงเพราะจังหวะจังหวะที่เราจะต้องใช้พลังเนี่ยเราจะต้องหายใจเข้าเพื่อกักกักลมกักลมปราณ ภาษาทางจีนเขาเรียกกักลมปราณ หลักวิธีของมันง่ายๆเอาไปใช้ที่อื่นได้นะคือหายใจเข้าสั้นหายใจออกยาว นี่คือการกักลม ในวิชาการต่อสู้กับทุกอย่างใช้หลักการนี้หมดเลยกักลม มืออุ้งมือไม่เข้าคัน อ่า เกี่ยวน็อกเกินหนึ่งข้อนิ้ว นะ วิธีฝึก
เขาเหลี่ยม เขาเหลี่ยมเดิม
วิธีฝึกของผมง่ายๆนะ คือ เราเริ่มฝึกจากระยะที่เรามั่นใจว่าจะยิงเข้ากระดาษ เอ สี่ ทุกนัด กรอบขอให้วงเป็นกระดาษ เอ สี่ สอบง่ายๆก็คือร้อยลูกต้องไม่หลุด เอ สี่
อืม
อาจจะเริ่มที่สามเมตรก็ได้ สามเมตรพอสามเมตรร้อยลูกไม่หลุด เอ สี่ คือยิงคือยิงชุดละสิบลูก
ครับ
สิบครั้งไม่หลุด เอ สี่ ถือว่าสอบผ่านขั้นนั้นขยับจากสามเมตรมาสี่เมตร แล้วก็ทำเนี้ยจนกว่าจะหลุดสี่เมตรเป็นห้าเมตรหกเมตรเจ็ดเมตรจนถึงสิบแปดเมตรถือว่าสอบผ่าน ช้ามากไม่ค่อยมีใครสอบผ่านหรอก
อืม เอาใกล้ก่อนมั่นใจแล้วว่าเข้าเป้าเพราะว่าบางคนสายตาปรับไม่เหมือนกันจุดเล็ง
ใช่ครับ จุดเล็งมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วเพราะว่ามันจะต้องลดสูงต่ำของคันเป็นการฝึกเพื่อเก็บระยะคราวนี้คุณจะยิงจากระยะไหนก็ได้
อืม
โดยที่ไม่ต้องพึ่งอุปกรณ์การเล็ง
นี่ลองไปซ้ายอีกหน่อยลองไปด้านขวาอีกหน่อยไม่ใช่ อันนั้นออกซ้ายหมด
สังเกตไหม
อ่า
คุณนิวยิงจะอยู่ทางซ้ายหมดเลยเพราะ
จุดเล็งเมื่อกี้ลองยกขึ้นเล็งใหม่
ฉะนั้นเวลา ยื่นแขนมายื่นแขนมา
ลองยกขึ้นเล็งใหม่
เข้าอุ้งมือจะต้องทำยังไงมันถึงจะมาทางขวา ต้องทำยังไง มันก็มาทางขวาแล้ว อยากให้มันต่ำทำไง
ถ้าถ้าเนี้ยน่าจะเข้าเป้า
อยากให้มันสูง อยากให้มันต่ำ อยากให้มันทางขวาอยากให้มันทางซ้ายเนี่ยครับเป็นรูปเป็นรูปเนี้ย นี่ได้ง่ายๆครับ
นิ้วลองเล็งเหมือนเมื่อกี้แล้วจับมาขวาหน่อย
เราเอาคราวนี้เก็บลูก
เหมือนเออเนี่ยอย่างเงี้ยเออประมาณอย่างเงี้ย น่าจะน่าขวาอีกหน่อย เอออีกนิดนึงเออเออเออ
อ่านี่แหละ อีกวิธีหนึ่งนะอันนี้เขาเรียกว่าสร้างแกป พวก recurve พวก barebow จะชอบใช้ อันนี้ลองดูนะครับลองลองยืดแบบเมื่อกี้เนี้ย อ่ะจับจับคัน เอานิ้วมาแกะไว้แต่ไม่ต้องน้าวนะไม่ต้องน้าวอ่ะจับจับจับนั่นไว้ เอ้ยผมใส่ไว้ผิดด้านผมมันชินกับด้านนี้ คราวนี้ ยืดแขนขึ้น ดูปลายลูก สังเกตที่ปลายลูกถ้าปลายลูกมันอยู่แตะตรงไหนกับตรงกับตรงปลายเป้า แล้วปล่อยสายไปมันไปตกตรงนู้น เราก็พยายามสร้างปลายลูก ใช้ปลายลูกเป็นตัวเล็งเราเรียกว่าแก๊ป
อืม
ลองดูไหม ใช้ปลายลูกเป็นตัวกำหนด ถ้าจะเล็งอะนะ
มันไปนู่นเลยอ่ะตากับลูกอ่ะ
ใช่ใช่ตากับลูกไปนู่นเลย
อืมมันไปฝั่งนี้เลย
อ่ะลองดูลองดู
ลอง
แล้วมันจะตรงตรงนี้ได้ไงอะ
อ่ะลองดูสิครับมันต้องพิสูจน์ด้วยการกระทำ
ลอง
จริงเหรอ
อ่ะลองดู
แล้วกับการที่เราเห็นเป้ากับไม่เห็นเป้ามันก็ไม่ตะมันก็ไม่ถูกสิ
ก็ถูกไหมก็ถูกเดี๋ยวต้องลองดูแล้วเดี๋ยว
แสดงว่านิวสายตาเอียงเหรอ
จุดยิงมันเพี้ยนไปหน่อยหนึ่ง
มันเรียกมันไม่ใช่แต่เล็งมันเรียกการสร้างจุดยิง
อ้าวเหรอ
อ่า
มือ
เอาลอง เอออย่างเงี้ยน่าสนอยู่
เออมันอยู่คนละที่กันหมดเลยนะ
อ่าอ่าอ่าลองดู
ที่เลงอ่ะมันคนละที่กันหมดเลยนะ
อ่าปล่อย แม็กออกขวาแล้วเห็นไหม นี่ไง
อืมต้องลองฝึก
<laughs> สิ่ง สิ่งที่ต้องสร้างคือต้องหาจุด
อืม mark mark ให้ได้ว่ามันตัว tradition เป็นอย่างเงี้ย
นั้นคราวนี้เราจะใช้อะไร mark เราใช้อะไรเป็นตัว mark ปากกาไม่ได้ ใช้ความจำ ใช้ความจำเป็นตัว mark ว่าเราจะสร้าง gap มันตรงไหน วนอยู่อย่างเงี้ย แต่ในขณะที่มือของเราเนี่ยที่เขาเรียก anchor point เนี่ย anchor point จะต้องอยู่ที่เดิมทุกครั้ง ยิงธนูจะแม่นไม่แม่นอยู่ที่ anchor point อยู่ที่เดิมทุกครั้งหรือไม่ ฟอร์มคงที่หรือไม่ ไม่ว่ายังไงนิ้วนี้ก็ไม่ขยับ มือหน้าจะขยับยังไงก็ได้แต่มือหลังจะไม่ขยับ นี่คือ anchor point สำคัญสำคัญมากเลย ฝรั่งมันเครียดกับเรื่องนี้มากถึงขั้นต้องทำมีมี kicker ไว้ตัวหยุด anchor point มีตัวช่วยหยุด anchor point คนในเชื่อบอกจะหยุดทำไมดึงปล่อยจบ
อืม
<laughs> แค่นี้เองเอาละเก็บลูก ใครยิงคนนั้นเก็บ ไม่มีการไปเก็บให้